เออโอเค โอเคอะละโอไฮโยโกเซมัสึอยู่กับดาเต้ Channel วันนี้ก็มาเกม Metal Slug ภาคหกนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย แล้วต้องขอยอมรับสารภาพว่ามันเป็นเกมที่โอ้คิดถึงมากเลยครับ พระเจ้าจอร์จ Hard Easy เราจะขอบอกโหมด โหมดที่จะเลือกนะคะ ถ้า Easy อ่ะ มันจะไป มันไปถึงด่านสุดท้ายแล้วก็แบบ to be continue ก็คือเราเราจะเล่นไม่ต่อแต่ถ้าเลือก Hard จะเล่นต้นจนจบ แต่แตกต่างกับ Easy ก็คือ Easy ปืน ปืนที่ได้มาคือปืนกลเลย แล้วมันจะไม่มีวันหมดก็คือเป็น max แต่ถ้าเป็นปืนอื่น มันจะไม่ max นะคะ แต่ถ้าเป็นปืนนี้เราจะได้ปืนคลาสสิกเลยคือปืนกลสั้น เป็นพวกจะถ้าเป็นผู้หญิงคล้ายๆลูกโม่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าผู้ชายนี่คือ นี่คือโหมดหน้าที่จะเลือกตัวละคร มีทั้ง power แบบพวกพลังโจมตีอะไรนี้ แล้วจะขอบรรยายแต่ละตัวละครแต่ละคนนี่คือลาฟจาก ถ้าถ้าถ้าใครเคยเล่นเกมโอ้เกม The King of Fighter นี่นะคะลาฟ แล้วก็มาโกรอสซี่นั่นแหละหนึ่งแล้วก็เอ่อเป็นหัวหน้าทีม Metal Slug พันตรีมามาโกรอสซี่นะคะ แล้วก็ทาม่าที่เป็นร้อยร้อยเอกเป็นรองหัวหน้าที่นี่นะคะ แล้วก็มีความสามารถในการใช้ดาบและแน่นอนว่าเร็วมาก ส่วนนี้เป็นฟิโอนะคะ จะเป็นหนู หนูแว่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูเลย แปะเขาให้ <laughs> แล้วก็เอ่อเอลี่คาซาโมโตะมาจากญี่ปุ่น อ๋อลืมไปคนนี้ก็มาจากญี่ปุ่น ส่วนคนนี้ ฟิโอมาจากเอ่อเยอรมัน แต่ถ้ามาโก้สัญชาติโดยก็แต่ถ้าเป็นสัญชาติก็คืออเมริกา แต่เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างอเมริกากับอิตาลีนะคะ แล้วก็ โคนี่ก็จะเป็นเพื่อนเอ่อสนิทกับลาฟเลย อยู่หน่วยเดียวกัน แล้วก็มาจากเรื่องเดียวกันเลย ถ้าของลาฟจะเป็นเอ้ยถ้าของลาฟคือมันมันต่อยแต่ถ้าตัวเต็มเต็มจังโดนแบบจังๆนี่กระดูกหักเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมัดที่แรงมาก แต่ถ้าเล่นภาค Double X เราจะได้อีกคนนึงน่าจะเป็นชื่อลีโอนาและเป็นเพื่อนของสองคนนี้ด้วย เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเลือกดีกว่า เออ เราเล่นลาสมาเลย เราเราใช้เวลาพูดเยอะไปตอนเนี้ย นี่เลย มาถึงเราต้องจัดก่อนเลย แล้วก็จะขอ ถ้าใครแบบสังเกตพวกสัญสัญลักษณ์ของ ถ้าใครสังเกตจำของสัญลักษณ์ของจำพวกนี้นะคะ คือต้องขอบอกตามตรงเลยนะคะ ว่ามันเป็นนี่ นี่เห็นสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมคะ สัญลักษณ์นี้อ่ะมันเลียนแบบมาจากของนาซีนะคะ นาซี แต่เราอ่ะขนาดเล่นเล่นเป็นเพจนชินจนชินแล้วอ่ะเราก็ยังแบบชอบเล่นแบบเก็บเก็บปืนไว้ยามจำเป็นเพราะแล้วพ่อภาคนี้จะเป็นภาคเดียวเท่านั้นที่แม่ง ยากมาก เอาเราเล่นใช้จนหมดละโอ้ยไม่ทันทันมอง แต่คงไม่มีใครเล่นแล้วล่ะพวก Metal Slug เพราะว่ามันเป็นเกมที่เก่ามากแต่เราก็คิดถึงเราจะมาย้อนวัยเยาว์ของพวกท่านเลยนะคะโอ้สมัยสามสี่ปีนู่นเลยอะ โอ้ย เออแล้วก็ลืมบอกความสามารถของลาฟลาฟมันจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างจะอึดมากเลยอึดกว่าชาวบ้านเออมีตรงนี้แล้วเราไม่ขึ้นปะโถ แต่ลาฟถ้าถ้าโดนรอบแรกไม่เป็นไรนะคะแบบมันจะอึด คือคือแบบเป็นอาหารต้องอึดแต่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 พวกมาโก้นะคะแต่ถ้า เป็น โคลนี่เอ่อเพื่อนของลาฟก็จะ เด้งเหมือนแบบคนอื่นโดยปริยายแต่ถ้าเป็นลาฟนี่ คือจะอึดนิดนึงเพราะร่างกายที่ค่อนข้างจะนี่ แล้วก็หมัดที่แรง แต่ถ้าตกน้ำนี่ก็ไม่ work นะ หลังจากที่ห่างหายไปแบบไม่ได้แตะเลยช่วงเนี้ยเออถามว่าแตะมันก็แตะนะแต่ว่าไม่ได้มาอัดอ่ะ อุ้ยลืม ยิงให้หมดยิงให้หมด ที่จริงมันก็ยิงไม่หมดหรอกขนาดขนาดเล่นเป็นเพนแบบ easy โอ้ย ตายหมดซะ โอ้ยโดน ชิบหาย เราอายมากอะเพราะว่าปกติเราเล่นอะเราไม่เคยนี่เลยอะ เริ่ม ตายห่าน ฮ่าฮ่าฮ่าอายอะ เราไม่เคยเล่นตายตรงนี้อะแบบพวกด่านเก็บโบนัสอะตายแล้ว โอ้ย แต่ไม่เป็นไรเพื่อ เพราะว่าต่อให้เราเล่นเก่ง เราเล่นสิบกว่ารอบแม่งก็ตายวันยังค่ำอ่ะไม่ต้องห่วงเลย ลืมมีฮอ โอ้ยเหี้ย ลืมลืมตัวข้างล่าง นี่แหละความสามารถของ โอ้ย แบบนี้ก็มันมันก็ไม่ work นะถ้าแบบมามาลุมแบบเนี้ย เพราะว่า โอ๊ยและ โอ๊ยโดนอัดอัดอัดระเบิดเต็มเต็มหน้าเลย มา ไปละ เราจะใกล้ถึงบอสหรือไม่ แต่ถ้าบอสด่านสุดท้ายขอบอกตรงว่าเล่นสปวดนิ้วเลย มากกว่าภาคห้าอีกอะเอ้ยแต่ภาคห้าก็บอกตามตรงว่านิ้วเกือบหักอะขนาดเล่นเป็นเพเครื่องเพนะคะเพราะว่าจอยนี่แทบจะเดี้ยงเลย อึ๊บ โอ้ยกูเสียเวลาว่าย
Thank you. Flame shot.
เก็บปืน เราขี้งกปืนนิดนึง เอาตรงๆถ้าไม่อยากจะตักกากับรถรถทหารตัวนี้ก็ยิงประตูให้มันพังเลยนะคะ มันจะได้ผ่านไปเลยทีเดียว เฮ้ยกระระเบิดหมดเดี๋ยวชักชักนี่ไม่ขึ้น บอสมาแล้วไง ไฟยังปืนไฟยังเหลืออยู่ ตึ๊บตึ๊บ บอสตอนนี้นี่ถือว่าเบาๆเลยนะเนี่ยโอ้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 ย เออลืมไประยะห่างของหินมันยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่นี่แหละปัญหาอะเพราะว่ากว่าใช้ปืนเพราะปืนพวกนี้กว่ามันจะระเบิดนี่โอ้ยเกือบ อย่างนั้นก็ต้องใช้พวกปืนกล พวกปืน heavy machine gun ไม่ก็พวก ปืนแบบแรงๆแต่พวกระเบิดอะค่อยทุ่มไปอะ เฮ้ย ฮึบ ชิบหายฮึบ ฮึบมามาโอ้ยรีบรีบหางประทีดิว่าปวดนิ้วนิ้วนิ้วจะจะเดี้ยงเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยดันไปตรงนั้นปะโถ เดี๋ยวกด เราขอเลือกนายอีกครั้ง เฮ้ยลืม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  เอ้ยลืมกดผิดตัว <laughs> แต่เพนแป๊บ ลืมปุ่มตรงนั้น อืมทุนแรงเลยเยอะเลย อ้ายในที่สุดก็ผ่าน สำหรับ mission one mission one ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย